สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาลุยแต่เช้าครับผม นี่โมงอะไร
ครับ
นี่โมง
จับเวลา
จับเวลา อันนี้คือจับเวลาตั้งแต่เฮ็ดเลยเนาะครับผมประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณชั่วโมง 1,300 ครับผม ชั่วโมงละ 1,300 บาทนะครับผม ตัวนี้เป็น แมคโครตัว PC โอ้ย PC 60นะครับผม นี่เราก็จะเคลียร์เอารถออกก่อนแล้วก็ซีมาขุดสระบริเวณนี้เนาะครับพี่น้องครับ เห็นว่าครับผมอันนี้เป็นรถอัน เก่าญี่ปุ่นนะครับผม จะมีฮอดแอร์ฮอดครับผม หรือว่าที่รู้จักกันในแอร์อุ่นประเทศไทยคงใส่มาได้หรอกครับแอร์ประเภทนี้เหงื่อแตกพักแล้ว <laughs>
เออ ที่นั่นแหละ
ฮะ
ตักมาใช่ไหม
ถ้าประเทศไทยใส่เนี่ย อัน มันมีต้นตำรับ <laughs> คือแอร์อุ่นเนี่ยใส่ในเมืองหนาวนะครับผมเนาะ แต่สำหรับประเทศไทยเนี่ยคงใส่ไม่ได้ครับผม ตัวนี้เป็นนั่นเคเดอร์นะครับผมตัวไวดันนะครับผม ไวดันไวอย่างเนี่ยตัว อันนี้แท็ก ตัวแท็กอาจจะย่อนนิดนึงครับผมบางนี่เป็นมองอัดจาระบีเข้าไปนะครับผมแต่ หัวจาระบีตัวนี้เอามีอยู่ครับผม นี่มองอัดจาระบีตึงแท็กให้มันตึงนะครับผมเพราะว่า ไอตัวล้อน้ำเนี่ยสี อันนั้นนะครับผมเป็นตัว ที่มีอันคล้ายๆกระบอกไฮดรอลิกนะครับเอาบอกไฮดรอลิกมันดันออกมานะถ้า อันนั้นนะครับอัดจาระบีเข้าไปมันสิให้ แท็กตึงนะครับผม ตัวเครื่องเนี่ยก็ซี เป็นรุ่นนี้ครับผมเป็น รหัสเครื่องเนี่ย NAS/N 95816นะครับผมเป็น PC ฮะ โอ้ยถอยได้ด้วย โอ้ รถติดลมเลย เป็นนั่นนะครับผม ตัวนี่แหละครับผมตามนี้เลยครับผมรหัสเครื่องที่ยางเนี่ยเป็นแบบนี้หมดเลยครับผม เป็น PC60 รุ่น7นะครับผมตัวนี้ครับ มาเบิ้งเครื่องนะครับผม ในเบิ้งเครื่องนี่ครับผม เป็นเครื่องของอัน นี่นะครับ ของ KOMATSU เองนะครับผมตัวนี้ครับ เห็นว่ารหัสทุกอย่าง เครื่องเนี่ยสีนั่นดีครับผม หัว ปั๊มโซล่านะครับผมหัวฉีดปั๊มเท่านั้นนะครับผม เนาะคือให้เบิ้งแบบ เท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวสิขึ้นไปเบิ้งให้เบิ้งภายในรถนะครับผมว่าสุดนั่นแหละแนวไหน นี่ ตัวนี้เป็นตัวบังคับเดินหน้าเดินหลังเนาะถอยหลังครับผม ตัวนี้เป็น control นั่นยกขึ้นสวิงหน้าที่ทางไหนก็จะบ่ได้เนาะ มีตัวนี้ถ้าดึงเขาหาคนขับเนี่ย ปิดสิบูมงามเนาะสิค่ายอันดึง ทางออกก็สิเป็นแบบ ยืดออกนะครับยืดบูมยืดอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้ก็ ให้เบิ่งแบบเผินๆนะครับผม เนี่ย จะเป็นแบบนี้ครับ ก็สิลงเลยล่ะครับผมเพราะว่าผมไม่อยากโชว์ครับ <laughs> โอเคครับผมอันนี้ก็สิให้เบิ่ง ว่าเครื่องตัวนี้เป็นอย่างไรอย่างไรนะครับผม ก็ถือว่าใหญ่กว่าตัวคูโบต้าอัน91หลายอยู่ครับผมตัวนี้ถ้าเทียบกันเนาะก็บ่ได้ว่าสิไปวัดแบบนั้นเด้อครับผมบ่ได้ให้ละมาเด้อ คือบอกให้ฟังซื่อๆครับผมว่าตัว60ตัวนี้มันใหญ่ แต่ตัวนั้นมันเป็นตัว3 ตันเนาะมันก็เลยอาจจะบ่เท่าตัวนี้ครับ โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ด้วยครับผม ครับสวัสดีครับผม